ไปหน้าห้องน้ำกะ
สวัสดีเจ้า หนึ่งใจหนึ่งกายกับหลากหลายอาชีพนะเจ้า วันนี้มาป้ากะเพราเผาจะปามาพอกลุ่มจักสานแห่งกลุ่มหนึ่งของจังหวัดน่านนะเจ้า ตีใจไม้ไผ่ตีใจไม้ข้าวหลามในพื้นที่จังหวัดน่าน หลังสานฝีมือออกมาเป็นผลิตภัณฑ์นะเจ้า ตีต่อยอด บ่ว่าจะเป็นแอปเข้าไหเข้านะเจ้า ที่เฮาเคยมีภูมิปัญญาดั้งเดิมมานะเจ้า ตอนนี้ได้มี ผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาสนับสนุนหลายๆหน่วยงานนะเจ้าก็เลยมีผลิตภัณฑ์เป็นของกลุ่ม กลุ่มจักสานอิสระแม่สาครเจ้า ไปพอกันน้อ เจ้าตอนนี้ก็มาปะป่อป่อแม่แม่เนาะที่เปิ่นยะอยู่นี่นะเจ้า มีหลายกระบวนการขั้นตอนนะเจ้า อันนี้ก็จักตอก อันนี้ก็นั่งสานนะเจ้า อ่า อันนี้เป็นเริ่มกอ กอขึ้น เดี๋ยวจะป้ามาพอผลิตภัณฑ์นะเจ้าตีม อ่ากลุ่มจักสานอิสระเปิ่นมีตอนนี้ แล้วก็เปิ่นออกจำหน่ายขายไปหลายแล้วนะเจ้า เปิ่นออกจำหน่ายขายไปหลายแล้วเจ้า อันนี้เป็นโคมไฟ โคมไฟหยี่เป็งนะเจ้า สอดลายพิกุล ลูกค้าสามารถสั่งได้นะเจ้า ว่าจะเอาลายขนาดไหน ขึ้นสูงเพียงเพกะบ่เอาลายกะ เอาลายไว้น้อยเดียวกะนะเจ้า กันนี่ราคากี่บาทเจ้า
สองร้อยยี่สิบเจ้าหมอมีไฟเจ้า
โอ้ ถ้าบ่มีไฟสองร้อยซาวเนอะ อ่าไฟ
ถ้ามีไฟกับสองร้อยห้าสิบ
ไฟจะเปิ่นจะใส่ตั้งบนนี่นะเจ้า แล้วก็มีสายห้อยแหม เอาไปห้อยแขวนนะเจ้า ไฟจะออกมาตรงนี้สวยงามมาก อ่า นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะเจ้า ลายพิกุลนะเจ้า สอดเลซิน เยอะแยะมากมายนะเจ้า
มานี่ก่อนมานี่
อันนี้เป็นมะกวัก กวักเงินกวักทองนะเจ้าพวกนั้นมีสตังค์อยู่ในนี่นะเจ้านะกวักเงินกวักทอง อันนี้ก็จะเป็นของฝากของที่ระลึกนะเจ้าของจังหวัดน่าน เป็นแผนที่จังหวัดน่าน เป็นม่อนดอยนะเจ้า อ่า เป็นตัวเลเซอร์ อันนี้
เรียบร้อยแล้วยัง
อย่าง อันนี้ก็คือ แจกันนะเจ้า แจกันโคมไฟ ทูอินวันนะเจ้า นี่ปลั๊กไฟจะอยู่ในนี้ ไฟจะอยู่ตั้งลุ่มนี่นะเจ้า ประดับประดาไปด้วยดอกไม้ ดอกไม้เขาก็ทำจากไม้ไผ่นะเจ้านี่นะ สนใจตัวไหนตักสอบถามได้นะเจ้า มีหลากหลายสามารถทำตามออเดอร์ได้นะเจ้า ออเดอร์สั่งมาล่วงหน้าสามารถทำได้ แล้วก็ห้ามออกแบบผลิตภัณฑ์นะเจ้าเจ๊เจ้า วันนี้มาพอกันก่อนนอพอตะอี้ก่อนนะเจ้า